ประวัติส่วนตัวนายบัญชา ผิวผัน เกิดวันที่ 2 สิงหาคม พ.ศ. 2527 ปัจจุบันอายุ 37 ปี ภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ 643/1 หมู่ 1 ตำบลขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ด้านการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อุตสาหกรรม จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยเวสเทิร์น ประวัติการรับราชการ พ.ศ. 2556 ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านน้ำเพียงดิน อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน พ.ศ. 2558 ถึง 2562 ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนเขตพื้นที่การศึกษาอำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน พ.ศ. 2562 ถึง 2564 ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนอนุบาลขุนยวม อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลปายเวียงใต้ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน การจัดการศึกษาภายใต้แฮปปี้โมเดล โดยนายบัญชา ผิวผัน รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลปายเวียงใต้ ได้ออกแบบนวัตกรรมทางด้านการบริหารสถานศึกษา โดยอาศัยหลักการและแนวคิดการมีส่วนร่วม โดยการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน Based Management ได้นำทฤษฎีระบบหลักการของวงจรเดมมิง และการบูรณาการกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3 ห่วง 2 เงื่อนไข มาเป็นแนวความคิดการบริหารสถานศึกษาให้เป็นโรงเรียนแห่งความสุขแบบแฮปปี้โมเดล H ตัวที่ 1 คือ Health หมายถึงการเสริมสร้างสุขภาพผู้เรียนอารมณ์จิตใจ H ตัวที่ 2 คือ Heart หมายถึงศีลธรรม จริยธรรม H ตัวที่ 3 คือ Head หมายถึงสติปัญญา คิดวิเคราะห์ A คือ Activity รูปแบบการจัดการเรียนการสอน รูปแบบการจัดการเรียนการสอนได้มาจากการระดมความคิดของผู้บริหารและคณะครูทุกคน เพื่อใช้ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและคุณภาพของผู้เรียน รูปแบบการสอน OTPE Model เพื่อพัฒนาการของเด็กปฐมวัย ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ขั้นที่ 1 สังเกต รับรู้ กระตุ้นการสังเกตและรับรู้ครูนำสื่อที่นำมาใช้ในการจัดกิจกรรม ขั้นที่ 2 ทำตามแบบ ครูอธิบายสาธิตตัวอย่างเด็กปฏิบัติกิจกรรมตามแบบที่ครูสาธิต ขั้นที่ 3 ทำเองโดยไม่มีแบบ เด็กลงมือปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเอง โดยครูคอยสังเกตพฤติกรรมและให้คำแนะนำ ขั้นที่ 4 ฝึกจนชำนาญ เด็กหมุนเวียนการปฏิบัติกิจกรรมเป็นกลุ่มและรายบุคคลจนเกิดความรู้ความเข้าใจและมีความชำนาญ ขั้นที่ 5 การวัดและประเมินผล ครูออกแบบการประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลาย ได้แก่ สังเกต สัมภาษณ์ ทดสอบ เป็นต้น รูปแบบการสอน ICUPS Model สำหรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน ชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ขั้นที่ 1 สื่อการเรียนการสอน ใช้สื่อและการเรียนการสอนทำมือ สื่อจาก YouTube สื่อจากแหล่งต่างๆ ตามบริบทของแต่ละวิชาที่จะสอน เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนสนใจในบทเรียนเพื่อนำเข้าสู่บทเรียน ขั้นที่ 2 สร้างความรู้ความเข้าใจ ทำความเข้าใจจากสื่อ เพื่อเชื่อมต่อเข้าเนื้อหาที่จะสอน โดยใช้คำถามกระตุ้นให้คิด ให้แสดงความคิดเห็น ขั้นที่ 3 พัฒนาความรู้ความสามารถ เติมเต็มความรู้เดิม เพิ่มเติมความรู้ใหม่ ครูอธิบายเพิ่มเติมศึกษาจากใบงาน ใบความรู้ ค้นคว้าจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ขั้นที่ 4 ลงมือปฏิบัติ ทำแบบฝึกหัดตามใบงาน ตามกิจกรรมที่ครูออกแบบชิ้นงานที่ครูกำหนด ขั้นที่ 5 สรุปและประเมินผล ตรวจผลงานชิ้นงาน ออกแบบวิธีวัดและประเมินผลที่หลากหลาย สรุปองค์ความรู้ที่ได้รับร่วมกันโดยใช้ concept map รูปแบบต่างๆ P คือ Participation หมายถึงการมีส่วนร่วม P คือ Policy หมายถึงนโยบายองค์กรการบริหารบุคลากร Y คือ Yell หมายถึงการชื่นชมยินดี จากการบริหารจัดการโดยใช้รูปแบบ Happy Model โรงเรียนได้กำหนดให้ครูผู้สอน ปฏิบัติงานและจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทำให้ครูมีการใช้เทคโนโลยีที่มากขึ้น ส่งผลให้ผู้เรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อารมณ์ดี มีศีลธรรม มีการคิดวิเคราะห์ และเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชนอย่างสร้างสรรค์